สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญเงินตราต่างประเทศ พร้อมกับอัปเดตหรือแจ้งข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในราคาของเหรียญเงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่าสูงและหายากนะครับ ซึ่งทางทีมงานของช่องเราได้ ไปค้นคว้าหาข้อมูลมาเพื่อนำเสนอให้แก่ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้นั้นก็จะมีเหรียญที่ หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีมูลค่า หลักแสนหรือหลักล้านนะครับ มานำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน เพื่อ เป็นประโยชน์ในการเก็บสะสมหรือว่าหากท่านใดมีเก็บสะสมอยู่ ในปัจจุบันก็สามารถมาเปรียบเทียบกับราคาที่ซื้อขายกันในปัจจุบันได้นะครับ ก็หวังว่าช่องเล็กๆของเราจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านในการนำเสนอความรู้สาระต่างๆให้ทุกท่านทราบนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับทีมงานของเราด้วยนะครับ วันนี้เรามีเหรียญเงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่าราคาหลักล้านมาให้ดูกันหนึ่งเหรียญนะครับวันนี้ สำหรับในช่วงแรกเราก็ดูเหรียญทั่วไปกันก่อนนะครับสำหรับเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่มีขนาดใหญ่นะครับเหรียญนี้ แต่ว่าเนื้อหาราคา ก็ยังไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญดังกล่าวนี้ แต่ถ้าเกิดท่านใดชื่นชอบก็สามารถเก็บสะสมไว้ได้นะครับ สำหรับเหรียญนี้นั้นเป็นเหรียญที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ เป็นเหรียญ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับสำหรับเหรียญนี้ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า หาได้โดยทั่วไปนะครับ มีความสวยงามนะครับสำหรับเหรียญนี้ ขอบด้านข้างนะครับก็จะมีรายละเอียดเช่นเดียวกันนะครับซึ่งแตกต่างกับเหรียญในประเทศอื่นๆนะครับสำหรับเหรียญนี้ สำหรับวันนี้นั้นเดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่มีมูลค่าราคาหลักล้านกันนะครับว่าจะมีรูปแบบลักษณะอย่างไรนะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็ยังไม่เป็นที่นิยมนะครับยังไม่เป็นที่นิยมสำหรับ คน นักสะสมเหรียญโดยทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเหรียญที่มีมูลค่าราคา หลักล้านนะครับเป็นเหรียญรูปแบบที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ เหรียญดังกล่าวนี้ก็เป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญที่หายากมากๆเป็น เหรียญ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม นะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ด้านหน้าของเหรียญครับ ด้านหลังของเหรียญครับเหรียญนี้มีสภาพสวยงามนะครับมีสภาพสวยงาม ยังไม่มีการใช้งานนะครับซึ่ง ผลดีของเหรียญที่ยังไม่มีการใช้งานก็จะทำให้มูลค่าของเหรียญนั้นมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นนะครับในการซื้อขายกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ว่าพึงพอใจที่จะขายในราคาเท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญนี้นั้นได้มีการซื้อขายกันไปอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ ก็วันนี้มีมาให้ชมกันนะครับสำหรับเหรียญที่มีมูลค่าราคาหนึ่งล้านกว่าบาทนะครับสำหรับท่านที่ต้องการความรู้นะครับในการสะสมเหรียญเงินตราต่างประเทศท่านพบเจอที่ไหนหรือว่ามีเก็บสะสมอยู่แล้วก็สามารถเพิ่มมูลค่าราคาของเหรียญดังกล่าวได้นะครับเพื่อรับรู้รับทราบของราคาที่มีการซื้อขายในปัจจุบันนะครับ วันนี้ก็เอานำมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับราคาหนึ่งล้านกว่าบาทนะครับสำหรับเหรียญนี้
มาดูเหรียญแรกนะครับเหรียญปี สองพันหก นะครับปีคริสตศักราช สองพันหก สำหรับเหรียญนี้นะครับ คล้ายๆเหรียญสิบบาทของบ้านเรานะครับ เหรียญนี้ราคายังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ราคายังไม่สูงนะครับด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญ ขอบด้านข้างนะครับขอบด้านข้างของเหรียญ รูปแบบก็ เหมือนเหรียญสิบบ้านเรานะครับ ราคาก็จะอยู่ที่หลัก สิบปลายๆนะครับราคายังไม่สูง ถ้าเกิดสภาพใหม่ๆก็จะอยู่ที่หลักร้อยต้นๆนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ราคายังไม่แพง เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับเหรียญขนาดเล็ก ที่ ยังหาได้นะครับราคา หลักสิบนะครับราคาหลักสิบยังไม่แพงนะครับเป็นเหรียญปี สองพันสิบสี่ นะครับ เหรียญปีคริสตศักราช สองพันสิบสี่ นะครับ เหรียญขนาดเล็กขอบด้านข้างไม่มีการ ยกขอบนะครับ เหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญที่มี สภาพสึกกร่อนนะครับเป็นเหรียญปี สองพันสิบ นะครับสำหรับเหรียญนี้ ปี สองพันสิบ ราคาก็ยังไม่แพงนะครับ ราคายังไม่ถึงหลักร้อยนะครับสำหรับเหรียญนี้ สำหรับวันนี้ทางช่องเราก็จะมีเหรียญราคาหลักแสน หลายๆเหรียญมาให้ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรับชมรับฟังกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่มีมูลค่าหลักหลายๆแสนกันนะครับ ว่าจะมีรูปแบบอย่างไรนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับที่ท่านผู้ชมกำลังรับฟังรับชมอยู่นี้ก็เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับ เหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มีความเก่านะครับ ราคายังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญต่อไปนะครับ ก็ เป็นเหรียญที่ ราคายังไม่สูงเช่นกันนะครับ เป็นเหรียญปี สองพันสิบหก นะครับสำหรับเหรียญนี้ของอินโดนีเซียนะครับ มีขนาดใหญ่นะครับสำหรับเหรียญนี้น้ำหนักเบานะครับ ราคายังไม่แพงนะครับสำหรับเหรียญนี้ของ ประเทศอินโดนีเซียนะครับ ราคายังไม่แพงนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้ ก็ ไม่มีเอกลักษณ์โดดเด่นมากเท่าไหร่นะครับ เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อย แปดสิบสี่ นะครับสำหรับเหรียญนี้ ราคายังไม่แพงนะครับ ราคายังไม่แพงสำหรับเหรียญนี้ มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ ของสหรัฐอเมริกาเช่นกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ เป็นเหรียญทองคำนะครับ เหรียญทอง ซึ่งก็เป็นเหรียญที่มี เอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ มีความสวยงามสำหรับเหรียญที่ท่านได้ชมอยู่นี้ก็มีความคมชัดนะครับ มีความคมชัด เก็บสะสมไว้อย่างดีนะครับ ซึ่ง เป็นรูปของ อินเดียแดงนะครับ ซึ่ง เป็นเหรียญที่หายากมากๆนะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ซึ่งก็ เป็นเหรียญที่ เป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญนะครับ ซึ่งราคาขายอยู่ที่ ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบสอง บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวขายอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบสอง บาทนะครับ โดยประมาณ ซึ่งราคาเหรียญก็จะมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับในอนาคต ซึ่งท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดมีสะสมอยู่ก็เก็บสะสมไว้เพื่อเพิ่มมูลค่าขึ้น อาจจะถึงล้านก็ได้นะครับ ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้นะครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันในช่องของเรานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆอันมีประโยชน์แก่ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ